ค่ะสวัสดี
คุณยายอนันต์สุขรักษาเนาะ
จ้า
อายุ 78 ปีนะครับ
ค่ะ
ที่เป็นก็มีเนี่ยนะในป้ายก็คือเป็นเกล็ดเลือดต่ำเนาะ
จ้า
เลือดน้อยร่างกายอ่อนแรง
ค่ะ
นอนไม่หลับเท้าชา
จ้า
ปวดตามตัวตับไต นะครับ
จ้า
แล้วก็มีซีสต์อยู่ที่ปีกมดลูกทั้งสองข้างเนาะ
จ้า
ครับผม ตอนปัญหาเรื่องสุขภาพที่พูดมามันเป็นมานานแล้วหรือยัง
ประมาณ3 ปี
อาการมันเป็นยังไงอะ
ตอนแรกเลย ตอนแรกเลยที่ไปตรวจอะ
ครับ
เป็นโรคหัวใจก่อน
โอ้
หัวใจนี้ตอนนี้หัวใจมันหาย
ครับ
แล้วก็มาเป็นโรคเลือด
อืม
โรคเลือดพอทานยาไปเยอะๆมันไปทำลายตับใจอะไรอย่างเงี้ย
ครับแม่ อ๋อพอกินยามันจะแบบว่าเนาะกินยาไปมันไปทำลายพวกตับไตหมดใช่ไหม
ค่ะ ไอ้พิมิสโลนนะคะ
โอ้
พิมิสโลนตอนแรกหมอให้ทาน
ครับ
วันหนึ่งตั้ง12 เม็ด
วันละ12เม็ด
ค่ะเช้าเช้า6เย็น6
โอ
ไปรัก้ษาครั้งแรกนะ
อาๆครับแม่
จนกระทั่งมาลดเหลือ5
อือฮึ
เหลือเดี๋ยวนี้เหลือแค่2 เม็ด
เหลือตอนนั้นณตอนนี้เหลือ2เม็ดเนาะ
ทาน12 เม็ดนี่ประมาณอยู่2 เดือนหรือ3 เดือน
โอ้ครับ
โล่งไหมคะตอนนี้ อาการอ่อนแรงนอนไม่หลับนอนไม่หลับก็คือให้ระลึกถึงนะเชื่อมพลังอย่าคิดถึงอย่างอื่นนะ แล้วก็ขอให้ตัวเองมีความนิ่งแล้วคุมสติได้นะเวลาขอต้องขอใน step ที่มันเป็นไปได้ เพราะพลังงานเรามาเราจะคุมได้แล้วเราก็อาจจะนึกถึงจนกระทั่งหลับไปโดยที่ไม่ต้องมาจับผิดนะว่าฉันจะหลับไม่หลับนั่นคือการสงสัยการต่อต้านนะการเชื่อมพลังงานจะไม่สมบูรณ์จำไว้เลยตนเป็นที่พึ่งของตนและอารมณ์ลบ ตอนนี้จะเริ่มรู้สึกเย็นถ้าเกิดหมดคอร์สนี้กลับไปเนี่ยเราต้องมาประเมินดูก่อน ถ้ากำลังเราต้องการความช่วยเหลืออีกทีนี้โรคพวกนี้เนี่ยมันจะไม่ถูกบล็อก
พอมันมีปัญหาอย่างงี้มันเป็นไงบ้างแม่เหนื่อยไหมหรือว่า
แล้ว มันเหนื่อยค่ะมันเนี่ยที่มาเนี่ยไม่มีแรง
อืม
เดินต้องคนจูงอะเสียงก็ไม่มี
เออ
นี่ไม่นี่มาเนี่ย
มาเจออาจารย์ใช่ไหม
ค่ะเสียงมี
เรี่ยวแรงมีเลยเออ
ก็ยังเดินได้ไม่ต้องนั่นอะไร
คือแสดงว่าปกติเนี่ยถ้าอยู่บ้านเนี่ย
เดินไม่ไหวต
โอ๊ย้
อง มีคนจูงหรือไม่งั้นก็ ลากรถเข็น
ต้องมีรถเข็นลากตลอดนะตื๊ดๆอะนะแม่เนาะ
ค่ะแต่ไปไหนก็นั่งรถเข็น
ใช่ไหม
ค่ะ แต่นี่เดินได้เดิน
มาเจออาจารย์นี่
พอพยุงตัวเดินได้
โอ้โฮป๋อเลยแหละแม่
ค่ะ
วันนี้รับพลังมันที่สองเป็นไงคะคุณยาย
ดีค่ะ
ดีมาก
ดีมากค่ะ
เสียงมาแล้วนะคะ
ค่ะ
แล้วก็ ร่างกายก็มีกำลังขึ้นนะคะ
ค่ะ
ปวดตามตัวลดลงไหมคะ
ลดค่ะแต่ที่เป็นอยู่ตอนนี้เป็นที่เท้าชาใช่ไหม
อ่า อ่าเดี๋ยววันนี้วันที่2 เดี๋ยวพลังงานก็จะเริ่มลงนะคะแต่ก็ถือว่าเราก็
ค่ะ ค่ะ
happy นะคะ
ค่ะ
ค่ะนะคะขอบคุณจักรวาลค่ะ ค่ะพูดได้คล่องเลยนะ
ขอบคุณพระอาจารย์นะ
ค่ะโอ้สุดยอดค่ะค่ะ
กลับไปก็ขอให้เสียงอย่างนี้แล้วกัน
ค่ะต้องหมั่นเชื่อมพลังงานลงเราจะได้ไม่เหนื่อย
ครับผมก็พอจากไม่มีแรงเนาะทีเนี้ยมาเจอท่านอาจารย์วันแรกเป็นยังไงบ้างครับอาจารย์
ใช่ ค่ะ วันแรกก็ดีขึ้นนะวันแรกวันที่สองอ่ะวันนี้วันที่สองมีเสียงเลยอ่ะ
โอ้ อา โอ้เสียงกลับเลยเหรอเสียงมาเลยเหรอปกติยายจะเสียงเบามากใช่ไหม
อ่า มัน เสียงมันพูดไม่ค่อยได้ยิน
คนไม่รู้ได้ยินไม่ได้ค่อยได้ยินนะแต่ตอนนี้ได้ยินทั้งห้องเลยนะยายพูดเนี่ยโอ้โฮ
ได้ยิน <laughs> ก็ยายหลานมารับยังบอกโอ้โหยายมีเสียงพูดนะนี่ก็ว่า
ตกใจเหรอ แสดงว่าพลังอาจารย์นี่ช่วยเรื่องเสียงเลย
ช่วยทุกอย่าง
หลานตกใจเลยเหรอ
เขาบอกยายมีเสียงไอ้นี่เก่งเก่งเดิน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 ดูซิก็ว่านะ
อ้อ อาๆๆ happy คือ1 เรื่องเสียง2เรื่องแรง
happy ดีทุกอย่างแหละ
อา
ดีทุกอย่าง
ครับผม ครับ
มาแล้ว
ไม่เหนื่อยไม่อะไรด้วยเนาะยายเนาะ
จ้ะ
ก็เจอท่านอาจารย์ก็ happy เนาะเดี๋ยวรอดูกันไปเรื่อยๆนะยายเนาะ
ค่ะ จ้ะทีนี้ลูกสาวอีกคนหนึ่งเขาก็จะมาแต่กลัวเขาทนไม่ไหวมันทั้งวัน
อ๋อ อืม
เขาเป็นไอ้เนี่ยเป็นโรคหนังแข็งอ่ะ
อ๋อ
เขาจะนั่งนานไม่ได้
ก็อยากจะให้ลูกสาวหายด้วยใช่ไหม
ค่ะ ก็บอกกันต่อๆแล้วเขา
ครับ
เห็นยายแข็งแรงเนี่ยเขาก็ต้องรู้
เห็นไหม ใช่ไหมเพราะปกติยายคนเขาเห็นอยู่แล้วใช่ไหมไม่แข็งแรง
ยังไม่ได้เดินออกจากบ้านเลย
อา
อยู่แต่ในบ้านไม่ได้เดิน
อยู่ดีๆมาเดินได้มาอะไรได้คนก็ต้องถามใช่ไหมยาย
ก็ต้องถามแล้ว เนี่ยยังนึกถึงมาแล้วก็นึกถึงเนี่ย
นึกถึงลูกสาวเนาะ
นึก
เดี๋ยวบุญสัมพันธ์ได้เจออาจารย์แหละเนาะแต่ตัวยายนี่ happy แล้วเนาะ
ใช่
ชูนิ้วหน่อยนะ
นี่
อา
<laughs>
โอเคนะครับ
เยี่ยมเยี่ยมเยี่ยม
อาขอบคุณครับ